ตอนเกิดเหตุการณ์รุนแรงประมาณหนึ่งเดือนญาติโยมกําลังตักบาตผมอยู่เนี้ยผมก็ถูกไล่ชาวบ้านก็ถูกไล่อย่ามาบินาบาดแถวนี้อย่ามาขอแถวนี้ไปให้ไกลๆจากกลุ่มเยาวชนประมาณสี่ห้าคนครัถัดจากมาไม่เท่าไหร่เดินบินาบาดไปถูกถุยน้ำลายใส่ เกการเกิดขึ้นสดสดร้อนร้อนวันที่สิบสี่มกราที่ผ่านมาที่ห้าเยกบินระบาดอยู่ดีๆมีวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสองคนจอดแป๊บเดียวบอกว่าขอโทษนะครับพูดภาษาเขาพูดแต่เขาพูดไทยมึงตายแน่<ม>คำว่ามึงตายแน่ตกใจอยู่นิดหนึ่งตัดสินใจมองซ้ายมองขวาจะไปบินระบาตต่อหรือว่าจะกลับวัดตัดสินใจ ตัวนัึนคือพระพุทธธรรมประสงค์ลุกอกตัวเองตายเป็นถายเดินบินาบัตตต่อไปเดินตาา่อไัเนฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่โยมพ่อครูแม่ครูเราต้องช่วยกันหรือว่าชาวพุทธเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่หรือว่าที่ไหนๆก็ตามเราต้องช่วยกันครับรูปแบบในการช่วยเหลือกันที่เป็นรูปธรรมที่สุดเท่าที่กระผมสังเกตดูในความรูส้สึกส่วนตัวของผมนะครับก็คือรูปแบบของกลุ่ม พุทธบุตรแต่ทำอย่างไรล่ะครับผมต้องการว่าทำอย่างไรรูปแบบการช่วยเหลือกันลักษณะเนี้ยมันจะกระจายเข้าไปสู่สื่อระบบสาธารณะสื่อช่องทุกช่องทำอย่างไรมันจะออกไปเราชาวพุทธไม่มีเวทีออกเวลามีเหตุการณ์อะไรอะไรเราเก็บอัดไว้ในใจเราไม่มีวิธีออกเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ก็เหตุเกิดเหตุการณ์เลวร้ายในฝ่ายเรา เราก็ไม่มีววธีออกแต่ผลตรงการข้ามคนที่ทำเราปรับมีเวทีออกมีหน้ามีตาสู่สาธารณชนมันแปลกมากเพราะคิดเสมอนะครับว่าการมาอยู่ที่นี่อาตมาพยายามที่ว่าขนาดใดที่ยังอยู่ด้วยในชายผ้าเหลืองจะขออยู่ด้วยอดมการ จะขออยูยด้วยอดมการจะทำนา้าชีด้วยอุดมการถึงแม้ว่าชีวิตนี้จะตายมืนมาข้างถนนก็ไม่เสียดายไม่มีใครทำบุญให้ก็ไม่เสียดายเพราะเราคิดว่าการสะสมบุญของเราในสิ่งที่เราทำไว้นั้นมันคงจะส่งเสียเราไปสวรรค์เอง